ช่วงสุขภาพดีมีสุขรวมสร้างสุขภาพดีโดยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาสปากลิงวินนก้าทีเอาละค่ะวันนี้นะคะรายการชีวิตชีวาพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่งานไทเฟกงานจบไปแล้วละ่ะวันที่เราออกากาศอยู่นะวันนี้แต่ว่ามีบรรยากาศของงานที่เรียกว่ามีผลติตภัณฑ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบูธท,ที่ดิฉันมาอยู่นี้คืออยู่ในพื้นที่ของ Innovative House นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ในการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากงานวิจัยของนักวิชาการทั้งหลายนะคะร่วมกันแล้วก็ได้ทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวาชชนั่นเองดิฉันมาอยู่ในส่วนหนึ่งของพื้นที่ Innovative House นะคะก็คือพื้นที่ที่ มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการนำผักชนิดหนึ่งมาแล้วสามารถที่จะทดลองบอกว่าอาจจะช่วยเรื่องของการป้องกันมะเร็งได้ด้วยโอ้โหน่าตื่นเต้นไหมล่ะ เราอยู่ที่บูธของท่านอาจารย์ทานสวันพี่รักนะคะอาจารย์อยู่ที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองสวัสดีสสดค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะของอาจารย์เราจะเรียกว่าบูธอะไรคะเนี่ยจริงๆมันเป็นบูธท,ที่ทางสำนักง,งานการวิจัยแห่งชาติอะ,ค,ะค่ะให้โอกาสนักวิจัยในการเอางานวิจัยตัวเองมาเผยแพร่แล้วก็ทดลองว่าตลาดตอบรับกับผลิตภัณฑ์ที่เราผลิต ขึ้นมาหรือพัฒนาขึ้นมาซึ่งตอนนี้เป็นต้นแบบอยู่ถูกไหมคะใช่ค่ะแต่เป็นต้นแบบที่พัฒนาไปจนถึงกําลังการผลิตในการขยายแล้วค่ะพร้อมที่จะทําเป็นระดับอุตสาหกรรมถ้ามีการสนใจมาร่วมทุนการอะไรของอาจารย์นี่คืออะไรคะอาจารย์คะจริงๆคือเริ่มต้นมาตั้งแต่ -78 ปีที่แล้วค่ะทํางานวิจัยร่วมกับ เป็นออร์แกนิกฟาร์มที่เชียงรายมีลูกค้าเยอะมากเลยมาซื้อจริงจูช่ายในขณะที่เขาบอกเขาเป็นมะเร็งแล้วเขาซื้อไปแล้วเนี่ยเขาไปสกัดน้ําทําให้เขาคีโมเนี่ยโดยโดสน้อยลงอาการดีขึ้น<อ>จากจุดตรงนั้นปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยมันจริงหรืเป,ปล่ะมันมีสารอะไรนะที่มันช่วยได้ค่ะ,คะจากตรงนั้นเนี่ยก็ทํางานวิจัยร่วมกันมาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนามาจนถึงเป็นสารสกัด<อ>ค่ะทั้งจากตัวผงและก็จากตัวใบที่เป็นผัก S <S เ,<อ>เราศึกษาควบคู่ทั้ง2แบบเลยว่ารูปแบบไหนบ้างที่มันจะให้ผลดี <ฮะ S 2> แล้วก็ไปทําวิจัยร่วมกับ Quadram Institute Biosciences UK <ฮะ S 2> มินิสิปริยเอกมาทํา <ฮะ S 2> ดูว่าการออกฤิ์ในลําไส้เราเป็นยังไงด้วย <ฮะ S 2> ค่ะเ <ฮะ S 2> พราะฉะนั้นพอสุดท้ายเราปลายทางเราได้เป็นสารสกัดที่ออกฤิ์ได้มา,<อ>าแต่ด้วยความที่จริงจุ๋ถ่ายกินยากมากค่ะใช่ค่ะย <S 2: S 1> ิ่งแบบสกัดน้ํายิ่งกินยากมากเราก็เลยจากสัตว์เขียว ทัเอิทุกอย่างเลยกินยากจริงค่ะก็เลยมาพัฒนาต่อให้มีรูปแบบในการบริโภคที่ง่ายขึ้นโดยโดยยังมีสารออกฤทธิ์จากจริงจู่ายอยู่อย่างตัวนี้ก็จะเป็นซุปโดยการนำผั้โหมมาผสมกับตัวสารสกัดค่ะเพื่อให้บริโภคได้ง่ายขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มน้ำผักผลไม้ร่วมค่ะตัวนี้จะเป็นจริงจู่ฉายลาเต้ค่ะโอ้เป็นกาแฟด้วยเหรอคะเป็นคล้ายคล้ายมัทฉาลาเต้ค่ะ๋อามัทฉะลาเต้เพราะว่าตัวรสชาติของมันเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึง กลิ่นนะคะคือคล้ายๆชาเขียวคล้ายๆค่ะแล้วก็ทางตัวนู้นจะเป็นตัวสารสกัดที่เพิ่มแอนตี้ออกซิแดนต์เข้าไปให้มากกว่าตัวอื่นก็เลยชื่อแอนตี้ออกซิแดนต์ชนอดสับปะรดกับสาวรสสาวรสเป็นขิงค่ะ แล้วตอนนี้เป็นสารสกัดจิงจูฉายเช่มโคนแล้วนี่เั็นไงคะไปหยดอย่างเงี้ยเหรอคะจย์ใช่ค่ะโดยไอเดียตอนที่เราทดลองผลิตกันคือมันไว้สําหรับหยดใส่เครื่องดื่มหรืออาหารตอนนี้ต้องพูดว่าเราทํางานวิจัยถึงการทดลองในหลอดทดลองค่ะอ๋อยังอยู่ในระดับใช่ค่ะเรายังโอเคต้องเข้ทดลองในหนูในหนูในลิงถึงจะมาคนอีกหลายปีอีกหลายปีแต่ก็มีแนวโน้มที่ดีใช่ค่ะตอนนี้เราก็เลยคอนเวิร์ตให้กินแบบเป็นผักค่ะ ทานแบบเป็นผักเพราะว่าผักเนี่ยทานได้อยู่แล้วปลอดภัยอยู่แล้วในปริมาณที่บริโภคเนี่ยไม่ได้ทําให้เกิดอันตรายมันรักษาหรือป้องกันนะอาจารย์แนวแนวทางแนวทางเนี่ยค่ะเนื่องด้วยพืชผักถ้าเราเคยได้ยินเราจะต้องบริโภคผัก5สีให้ได้4 0่กรัมต่อวันสี่ขีดเท่านั้นเองสีขีดทมใหญ่ๆกระจายกระจายไปหลายๆมื้อค่ะวันนี้เวลาถ้าเราแนะนําการบริโภคเนี่ยก็จะให้ผสมผสมเพราะถ้ามุ่งเน้นกินแต่จิงจู๋ฉ่ายอย่างเดียวอาจจะเบื่อ แล้รสชาติที่แบบต้องใจรักนิดนึงใสาเขียวนิดนึงค่ะด้วยส่วนอดทนสูงใช่ค่ะก็ก็จริงๆถ้าเป็นผงจริงจูฉ่ายก็สามารถบริโภคแบบเป็นผงแห้งได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ1ช้อนโต๊ะต่อวันผสมกับอข้ารโรยกับน้าเหมือนใส่ซุป ไก่อะไรก็ได้แกงจืดอะไรก็ได้ใส่ใส่ในอาหารได้ลยอันนี้คือข้อสมมติฐานอาจารย์คือถ้าหนึ่งช้อนโต๊ะต่อวันนี่คือรักษาหรือป้องกันมะเร็งคะอาจารย์เป็นการบริโภคเพื่อให้ได้สารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเอาเน้นอย่างนั้นดีกว่ามีแอนตี้ออกซิแดนต์ยังไม่ไม่อยากบอกว่ารักษามะเร็งได้หรือเปล่าเพราะมันยังไม่ได้ทดยังไม่ได้ทดสอบไปถึงตรงมันจะมีคําแนะนําการบริโภคของ WHO ค่ะแนะนําให้เราบริโภคพืชผักเพื่อให้ได้สารประกอบโพลีฟีนอลโพลีฟีนอลค่ะซึ่งถ้าต้องการให้ได้นนอยู่ใ ที่ทําให้ร่างกายแข็งแรงก็คือ500มิลลิกรัมต่อวันถ้าเป็นจริงจูฉายเลยนะคะก็คือน้ําสกัดหรือผักใบ300กรัมเยอะอยู่เหมือนกันนะค่ะหรือกินแค่100กรัมแล้วก็ไปบวกอื่นๆให้มันได้400กรัมก็จะได้สารโพลิฟินอลหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยได้ช่วยชะลอวัยลดการอักเสบร่างกายแข็งแรงเป็นหวัดน้อยลงอะไรใดๆเป็นงานวิจัยของคนไทยแล้วก็ใช่ค่ะวชเราก็อยากจะให้คนไทยได้ดูแลสุขภาพแล้วก็สนับสนุนผลงานของนักวิจัยไทยด้วยเหมือนกันขอบคุณมากมนะคะอาจารย์ธันตะวันทีิรัก จากคณะอุตสาหกรรมการ,กรเกษตรที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองนะคะภายใต้ Innovative House ของสำนักง,งานการวิจัยแห่งชาติเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเรายังอยู่พื้นที่นี้ซึ่งก็เรียกว่าอลังการมากนะคะสำหรับงานวิจัยที่นำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นๆกันต่อค่ะพักครู่หนึ่งค่ะ